ขั้นตอนในการตัดผ้าเราจะตัดเท่ากับแพทเทิร์นเลย ชิ้นหน้าตัดหนึ่งชิ้น ชิ้นหลังตัดหนึ่งชิ้น แขนเสื้อตัดสองชิ้น ในส่วนของแขนเสื้อพี่อารีจะวางแพทเทิร์นโดยกางแพทเทิร์นแบบนี้ และผ้าของเราจะวางสองชั้นนะคะ หรือสองชิ้น ตัดออกมาเราก็จะได้แขนเสื้อสองชิ้น ส่วนตัวเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังพี่อารีจะพับกระดาษแพทเทิร์น กระดาษแพทเทิร์นอันนี้คือเต็มนะ อันนี้ชิ้นหน้าเต็มแบบนี้ แต่เวลาเราไปตัดพี่อารีจะพับครึ่งแบบนี้ ส่วนผ้าเราก็พับให้มันมีสันทบ แล้วเราก็ตัดออกมา ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แต่ว่ากระบวนการการตัดในโรงงานจะไม่เหมือนเราตัดแบบนี้ ในโรงงานนะคะ เขาจะต้องวางผ้าซ้อนกันหลายๆชั้น เวลาเขาตัดเขาจะต้องวางแพทเทิร์นในในการวางแบบแบแบบนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเย็บ คอเสื้อพี่อารีจะใช้ผ้าชนิดเดียวกันกับตัวเสื้อ โดยไม่ได้ผ่านการหล่อบุ้งค่ะ เขาจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะ การใช้ผ้าแบบนี้ค่อนข้างจะถ้าเย็บไม่ดีนะคะ คอก็จะย้วยๆ คอจะไม่สวย โค้งไหล่ทั้งสองข้าง ให้ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน จับปลายไหล่ให้เท่ากัน จับข้างคอให้เท่ากัน เสร็จแล้วมาโค้งอีกข้างหนึ่งนะคะ จับข้างคอให้เท่ากัน จับปลายไหล่ให้เท่ากัน โค้งไหล่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำรอบคอ ผ้าตัวนี้พี่อารีจะตัดให้สั้นกว่ารอบคออยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะคะ ส่วนความกว้างนะความกว้าง สองนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ ความกว้างตัวนี้สองนิ้วหนึ่งกระเบียด เริ่มด้วยการ ประกบข้างก่อน ให้ด้านถูกอยู่ด้านในนะคะ เราก็ประกบด้านข้าง โค้ง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นวงแบบนี้ พับอันนี้ครึ่งหนึ่ง นะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นรอบคอ อันนี้คือด้านใน อันนี้จะเป็นตะเข็บไหล่ ฝั่ง ฝั่งนี้คือคอหลัง ฝั่งด้านนี้คือคอหน้า อันนี้คอหน้าก็จะลึกๆนิดนึงนะคะ ต่อมา จับรอยต่อ ให้เขาอยู่ เลยตะเข็บนี้ไปค้างไปทางด้านหลังนิดนึง ให้เลยไปนิดนึง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จับผ้าให้เขาเท่าๆกันก่อนนะ มีทั้งหมดสามชิ้นที่เราจะต้องโค้งไปในรอบเดียว อ่า พี่อารีก็จะวางผ้าแบบนี้ เริ่มโค้งเลยอ่ะ โค้งนิดนึงก่อน แล้วเราค่อยมาจัดระเบียบ อ่า ก็คือจัดผ้าให้เขา ให้เขาเท่ากัน ผ้าที่เป็นคอเสื้อตัวนี้ เขาจะมี ความกว้างนะคะ ความกว้าง น้อยกว่าตัวคอเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้จะน้อยกว่า อ่า แต่ว่าเวลาเย็บเราต้องดึงให้เขา balance กันหรือให้เขาแบบ ให้เขาเสมอกันให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยับคอเสื้อให้มัน balance นะคะ จับผ้าให้เขาเท่ากัน แล้วเราก็โค้ง เวลาโค้งจะดึงนิดนึง เพราะเดี๋ยวคอเสื้อมันมันไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราไม่ดึงนะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าเยอะมาก อันนี้พับครึ่งแนวยาว นี่นะคะ โพ้งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ จะดามคอหลังเพื่อปิด ได้โพ้งของเรา เพราะบางทีมันเห็นได้โพ้งมันดูไม่เรียบร้อย ผ้าตัวนี้เป็นผ้าชนิดเดียวกันเลยนะ ตัดความกว้างหนึ่งนิ้วครึ่ง ส่วนความยาวก็เท่ากับคอหลังเลยไปเล็กน้อย แต่อันเนี้ยพี่อารีตัดมาเยอะ เดี๋ยวค่อยตัดออก อ่า พับหัวก่อนนะคะ โดยประมาณอยู่ที่ พับประมาณครึ่งนิ้ว พับประมาณครึ่งนิ้ว อันนี้ด้านในนะ แล้วก็พับแบบนี้ พับแค่นี้ก่อน เรามาวางทับกับช่วง อันนี้คอ คอหลัง วางทับช่วงไหล่ นะคะ ประมาณไหล่ นะคะ อยู่เท่าเท่าไหล่เลย ให้ริมข้างนี้อยู่เท่ากับ ผ้าริมผ้าริมคอนะ เสร็จแล้วเราจะโพ้ง เวลาโพ้งเราจะโพ้งให้ติดกับตัวตัวนี้ ตัวได้โพ้งเดิม ค่อยๆจัดระเบียบนะคะ เราก็ ปัดผ้าที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ช่วงดามตรงนี้ไม่ต้องดึงผ้าปล่อยไปตามธรรมชาติ อันนี้พับครึ่ง ส่วนฝั่งนี้มันยาวเกินให้เราตัดออกนะคะ ซึ่งอันนี้คือไหล่นะ ไหล่ เราก็ตัดให้เขาเลยไหล่ไปอีกนิดนึงนะคะ ตัด เราก็พับตรงนี้เข้าไป ให้พอดีไหล่เรา ให้เขาพอดีกัน กับไหล่ เราก็จะได้คอหลังเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตำแหน่งนี้เราก็จะไป พับลง พับลงมาแล้วเราก็จะเย็บ ก่อนที่จะไปเย็บ เรายังใช้จากโพ้งอยู่ เราก็จะต้องมาประกอบแขนเสื้อก่อน แขนเสื้อของเรา ข้างนี้พี่รีทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้ทำการต่อแขนเรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันแหละ สองข้างเราทำเหมือนกัน จับด้านถูกกับด้านถูกของแขนเสื้อนะ ชนกันนะ ถูกกับถูกชนกัน เมื่อเรามั่นใจว่าเราทำแขนเสื้อเขาเท่ากัน เราก็ไปที่ใต้รักแร้เลยนะ ใต้รักแร้ของตัวเสื้อและแขนเสื้อให้เขาเท่ากัน ค่ะ แล้วเราก็เอาไปอยู่ใต้ตีนผี แล้วเราก็โค้งเลยนะคะ โค้งมา จับให้เขาเท่ากัน ไม่ต้องดึงผ้า พอมาสักนิดนึงนะคะ เราก็มาที่ช่วงไหล่ เสื้อตัวนี้หน้าหลังเท่ากัน กลางไหล่กับกลางที่เป็นรอยต่อก็จะเท่ากัน นะตะเข็บไหล่ให้ล้มไปทางชิ้นหลังเสมอนะคะตะเข็บไหล่ก็คือตะเข็บตัวนี้ที่เป็นไหล่ของเรานะ ฝั่งด้านไหนชิ้นหลังให้เขาล้มมาทางชิ้นหลัง อ่า แล้วเราก็โค้ง พอมาสักนิดนึงนะคะ ใกล้จะมาถึงปลาย เราก็ต้องมาเช็คแล้วจับให้เขาเท่ากัน อันนี้คือใต้รักแร้ จับให้เขาเท่ากัน ไม่งั้นเดี๋ยวผ้ามันจะเหลือนะคะโค้งเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองข้างนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเย็บข้างลำตัวก่อน อันนี้คือด้านในแล้ว เราก็จับปลายแขนกับปลายแขนให้เท่ากัน เวลาโค้งด้านข้าง เราจะให้ชิ้นหน้า ฝั่งไหนชิ้นหน้า เราก็ให้เขาอยู่ด้านบนนะ อันนี้คือชิ้นหน้าให้อยู่ด้านบน เราก็โค้งไปเลยใต้รักแร้เช็คและวางเขาให้เท่ากัน ตะเข็บนี้ทั้งข้างบนข้างล่างล้มมาหาตัวเสื้อ เขาจะต้องล้มลงมาหาตัวเสื้อ พอโค้งมาได้นิดนึงนะคะ เราก็มาจับที่ปลายเสื้อนะ จับเขาให้เท่ากัน มีพี่น้องเราหลายท่านเลย เย็บไปเย็บมา ทำไมผ้าไม่เท่ากัน ทั้งๆที่เราตัด เราตัดเท่ากัน บางทีผ้าด้านล่างมันจะไหลไปก่อนทุกคน มันจะไหลเร็วกว่าด้านบน ข้างนี้เสร็จแล้วนะ พออีกข้างหนึ่ง ก็จะโค้งจากชายเสื้อเราจับไปแบบนี้เลย อันนี้คือชายเสื้อ ฝั่งด้านนี้เราก็จะโค้งชายเสื้อ นะคะ ขึ้นไปหาปลายแขน จะสลับกันนะ มันถึงจะได้ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน พอเย็บมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาเช็คที่ใต้รักแร้วางใต้รักแร้ให้เขาเท่ากัน นะคะ เสร็จแล้วให้เราล้มตะเข็บตัวนี้ลงไปหาตัวเสื้อ อันนี้คือตัวเสื้อเราก็ล้มลง มาเช็คที่ปลายแขนจับปลายแขนให้เท่ากัน ต่อมานะคะล้ม ผ้าตัวนี้ที่เป็นผ้าดามคอหลังของเรานะคะล้มลง แล้วเราก็เย็บ เริ่มเย็บตั้งแต่ เส้นไหล่นะคะช่วงไหล่ ตอนนี้นะคะ แขนเสื้อของเราแล้วก็ชายเสื้อ เราจะใช้จักรลาตัวนี้คือจักรลาเอาไว้เย็บ นะคะพับเย็บปลายแขนแล้วก็ชายเสื้อโดยเฉพาะเลย รอบนี้เราจะลาโรย แขนเสื้อแล้วก็ชายเสื้อเราจะใช้จักรลา ตัวนี้คือจักรลา จะลาโรย มันมีลาโรยแล้วก็ลาทับ ลาทับก็จะเป็นเสื้อยืดทั่วไปที่เราเคยเห็น มันจะมีสองเส้นที่ปลายแขนเรานะคะ แล้วก็ชายเสื้อเนาะ มันจะมีเส้น เส้นได้สองเส้นเรียงกัน อันนั้นเราใช้วิธีการลาทับ โดยใช้ได้สามเส้นนะคะ แต่ตัวนี้ลาโรยใช้ ใช้เส้นได้ทั้งหมดห้าเส้น จะเยอะกว่านิดนึง เดี๋ยวเราจะเริ่มลาในช่วงชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อ เมื่อกี้พี่รีลาไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ได้มันกระโดดนะคะ ก็เลยมีการปรับจักร เดี๋ยวจะลองอีกรอบหนึ่งนะคะ พับชายเสื้อหนึ่งนิ้ว หรือแล้วแต่เราชอบว่าเราอยากให้ขอบใหญ่แค่ไหน การเย็บลาโรยลาทับเหมือนกันเลย เราก็จะพับเศษผ้านะคะ เข้าไปด้านล่าง ใช้วิธีการลูบๆดู เหมือนเราจะได้รู้ว่า อ๋อ ผ้าของเราพับอยู่ประมาณนี้นะพี่ลีต้องเปิดดูข้างล่างด้วย เพราะว่าเราก็เปิดดูแล้วก็ดูระยะประมาณหนึ่งนิ้ว อันนี้ประมาณด้วยสายตานะทุกคน เราไม่ต้องมานั่งวัดเป๊ะๆ ตะเข็บไหล่ให้ล้มไปทางชิ้นหลัง อ่ะไม่ใช่ตะเข็บไหล่ ตะเข็บข้างลำตัว ให้ล้มไปทางชิ้นหลังเสมอพอเย็บมาแล้วก็จะมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะเย็บทับมาประมาณนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งนิ้ว เย็บทับมาเลย แค่นี้ก็พอนะคะ แล้วเราก็เอาออก ค่อยๆดึง ลาโรยนะคะ เวลาเราเย็บออกมาแล้ว ข้างนอกมันจะเป็นลายประมาณนี้ จะเป็นลายลายแบบนี้ ส่วนด้านในนะคะ ด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้